มิตรภาพดี ๆ โซเชียลแชร์สนั่นหลังเห็นลิซ่า จีซู ไปกินข้าวกับรุ่นพี่ชายคนนี้ เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพต่างค่ายเลยก็ว่าได้ เมื่อล่าสุด สิบเอ็ด มิถุนายน ในทวิตเตอร์ได้มีการปล่อยภาพของลิซ่า จีซู สองสาวแห่งวงแบล็คพิงค์และรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่างแทยังแห่ง Bigbang ที่ โบยแอนด์แบท ในกรุงโซล โดยทั้งสามคนดูเหมือนว่าจะไปทานอาหารร้านดังกล่าว หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้วได้ถ่ายภาพกับเชฟและเจ้าของร้าน สำหรับรุ่นพี่แทยังเป็นสมาชิกวง Bigbang เป็นเด็กฝึกหัดของค่าย วาย จี มา หก ปี เช่นเดียวกับจีดราก้อนมีประสบการณ์ทำงานร่วมกับศิลปินรุ่นพี่ในค่ายเดียวกันมาอย่างมากมาย แทยังทำหน้าที่ร้องนำ และเขาก็ยังเป็นนักร้องเกาหลีที่มีเสียงที่ดีมากๆ และเพลงเพราะๆ มีเสียงของเขานั้นเป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์และไม่เหมือนใคร และเขาถือว่าเป็นนักร้องที่มีเสียงอันดับหนึ่งหรืออันดับต้นๆของเกาหลีอีกด้วย สำหรับแบล็คพิงค์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้สังกัด วาย จี เอนเตอร์เทนเมนต์ เช่นกัน ประกอบสมาชิกจำนวน สี่ คนคือ จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันสิบหก